สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง LuxSix TV กันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เห็นไอ้ Stardew Valley อันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเพียบเลย ในมือถือก็เลยตัดสินใจ ซื้อมาแล้ว นี่ซื้อมาละ ซื้อ Stardew มาละ วันนี้ก็จะมาลงไอ้ พาลง mod ภาษาไทยละกัน เพราะว่าถ้าจะให้ลงภาคไทยด้วยคงไม่ไหว ความจำคงระเบิดก่อน ก็คงจะมาพาลงภาษาไทยก่อน อย่างเดียวแหละ ซึ่งผมก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อย ซึ่งย้ำอีกทีว่าการจะลง mod เนี้ย ใช้แอปตัวนี้เนี่ย นี่ ใช้แอปไก่ตัวนี้นี่ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ แอปจำเป็นจะมีอยู่ 4 แอป ก็จะมี Discord กับโปรแกรมจัดการไฟล์ โปรแกรมอะไรก็ได้ ผมใช้ไอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ Stardew Valley แท้ แล้วก็ Smapping Launcher อันดับแรกก็ เราต้องเข้าไปใน Discord ก่อน นี่ Discord ของกลุ่ม Stardew Valley Smapping ไทย จากนั้นก็เลื่อนลงมาว่าสอนลง Smapping นี่ ทำตามคำแนะนำเลย กดเข้าไปโหลด นี่ กดเข้าไป กดเข้าไป นี่ พอเข้ามาแล้วก็โหลด นี่ไอ้ตรงนี้นี่ โหลดตรงนี้ไอ้คำว่า ลงท้ายด้วย beta apk นี่ตรงนี้ พอโหลดเสร็จปั๊บ แล้วก็มาโหลดไฟล์ตัวนี้ไอ้ smapping zip ต่อ นี่ครับกดเข้าไป นี่ แล้วก็มาโหลดตรงนี้นี่คำว่า smapping นามสกุล zip เนี่ยโหลดเข้าไปกดโหลด พอโหลดเสร็จปั๊บ ให้ติดตั้งตัวนี้ซึ่งก็คือแอปตัวนี้นี่ ที่เราโหลดมา อยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ สองอันที่ผมพาโหลดมันจะหน้าตาอย่างนี้นี่ ให้เราลงกดเข้าไปติดตั้ง สำหรับคนก็กดติดตั้ง Smapping Launcher ติดตั้งเสร็จแล้ว กดเข้าไป install mapping zip ก็กดเข้าไป กดเข้าไปอันไหนก็ได้ ว่าแต่มันพาเข้าไปได้ ไปที่ที่เราเก็บไฟล์ไว้ นี่ แล้วก็กด นี่ของผมอยู่นี่ นี่ นี่ นี่ของผมอยู่นี่ นี่ กดเข้าไปปั๊บ นี่ของผมลงเสร็จแล้ว ก็เลยเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อไปก็ลองกดเข้าเกมดู มีปัญหาอีกไหมเนี่ย กูเสียตังค์150 บาท เพียวๆ ไม่ได้อะไรนี่ รีฟันคืนทันตาเห็นเลยนะ นี่ นี่ถ้าได้ มันจะขึ้นนี่ ตรงมุมล่างซ้ายนี่ Swapping version 1. 4.1.72 นี่ นี่ นี่แสดงว่าได้แล้ว ต่อไป เข้าไป Discord เหมือนเดิม ไหนวะ นี่ เสร็จแล้วให้มาที่สอนลง mod ภาษาไทย โหลดมาให้หมดทั้ง 4 อันเลย กดโหลดมาให้หมด อันนี้ผมโหลดแล้ว นี่ เลื่อนลงมา แมนนวลดาวน์โหลด ว้ายล่ะอย่าเพิ่งแปลภาษาให้กูตอนนี้ได้ไหม เลิกทำ แมนนวลดาวน์โหลด Nexus Mod จะต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะ ถึงจะโหลด mod ได้ แล้วก็ดาวน์โหลด ใครอยากสนับสนุนก็พรีเมียมไปเลย แต่ของผมไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้น ช่วงนี้ยังไม่ได้ตัดอ้อย ยังไม่มีรายได้ เนี่ยจะได้กินแกบแล้วเนี่ย ควักตังค์ตัวเองซื้อไอ้ Stardew แท้มาเนี่ย กินแกบแล้วเนี่ย ก็กดดาวน์โหลดไป ผมได้ดาวน์โหลดช้า พอดาวน์โหลดเสร็จปั๊บ การต่อไป เดี๋ยวกดดาวน์โหลด อันนี้ผมดาวน์โหลดแล้ว กดดาวน์โหลดลงไปเลย ถ้าฟังไม่เข้าใจก็อย่าลืมเม้นบอกไว้ด้วยล่ะ ว่าไม่เข้าใจตรงไหนจะได้อธิบายถูก ต่อไปอันที่สอง เอ้ยไม่ใช่อันที่สอง อันที่สาม หลงแล้วก็ Stardew Valley ไทย กดเข้าไป กดปั๊บ นี่ Manual Download นี่คือสิ่งที่มันต้องการ คือ 2 อันน่ะ เราเอาไปแล้ว ว้ายล่ะ อย่าเพิ่งแปลภาษาให้กูได้ไหม เลิกทำ นี่ Manual Download Control Panel โหลดตามที่มันบอกไว้ก่อนเลย นี่ Control Panel มึงอย่าแปลให้กูอีกนะ ไฟล์ Manual Download อันนี้ต้องการรีโมทด้วยก็กดเข้าไป ไฟล์ มันต้องการอะไรเอาไปหมดก่อน เพื่อความชัวร์ๆจะได้ไม่มี จะได้ไม่ accident ชิป smapping อ๋อ อันนี้เราเอาไปแล้ว ใช่ไหมวะ ไม่เป็นไร โหลดไปเลย กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าแป้แล้วมันจะแก้ไม่ทัน อะไรคือแป้แล้วจะแก้ไม่ทัน นี่ ดาวน์โหลด รอ รอจนกว่ามันจะเสร็จ โหลดไปก่อนเลย มันให้โหลดอันไหนโหลดไปก่อนเลย กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าแป้แล้วมันจะแก้ไม่ทัน ถ้ามีอะไรเราต้อง กันไว้ก่อน ก็เหมือนเราขี่มอเตอร์ไซค์แหละ ทำไมเขาถึงย้ำว่าให้เราใส่หมวกกันน็อก เราต้องกันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าล้มปั๊บ ถ้าแป้แล้วมันจะแก้ไม่ทัน ถ้าล้มธรรมดาไม่มีปัญหา แต่ถ้าล้มอย่างอื่นน่ะ มันจะแป้แล้วแก้ไม่ทัน แป้แล้วมันจะแก้ไม่ทัน เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็มาดาวน์โหลดต่อ นี่ ปั๊บปั๊บ Control Panel ปั๊บ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไฟล์ โอเค เสร็จแล้ว เราเอาอะไรไปแล้ว Control Panel Mod Loading เอาไปแล้ว Thai Font Thai Font Jester เอาไปหรือยังวะ Up Jester โอเค เราโหลดมาแล้ว ดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดมาละ อันไหนที่ไม่มั่นใจก็โหลดไว้ก่อน ที่เขาให้โหลดโหลดไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้ โอเค เสร็จแล้วเนาะ นี่เราเอาไปหรือยังวะ โอ้ ต่อไป ใช่ ต่อไป เข้า Discord ต่อ Control Panel Lecture ถ้าจำไม่ผิดเราโหลดไปแล้วเนาะ ใช่ไหมวะ Control Panel อย่าแปลภาษาให้กูอีกนะ Control Panel เราเอาไปแล้ว Control Panel Lecture 2.4.4 Control Panel โอเค เราเอามาแล้ว 4 อัน โหลดมาแล้ว ครบแล้ว จากนั้นอ่านตามคู่มือเลย นี่ เสร็จแล้วใช่ไหม เลื่อนขึ้นมาข้างบน นี่ ครบ 4 ตัว เปิดแอป Smapping Lecture กดปุ่ม Install Mod มีภาพให้ดูด้วย นี่ ต่อไปไปที่แอปกุ๊กไก่ กุ๊กไก่ ผมไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะผมใช้2ตัวได้ไม่ยาก นี่ 4 ตัว ไทยฟอนต์ stardew valley นะ Section อ๋อ ลงไปทีละอันเลย ปั๊บ Control Panel ปั๊บ ลงให้หมดเลยก็ได้กันพลาด ปั๊บ จากนั้นกด Start Game ปั๊บ เดี๋ยวรอมันก่อน ได้ไหม ได้หรือรีฟัน แหมถ้ากูไม่พูดคำว่ารีฟันมึงไม่ยอมเด้งให้กูเลยเนาะ ตึกๆ ออก เดี๋ยวนะ ทำไมภาษาไทยเราไม่ขึ้นวะ เราลงตรงไหนไม่ได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ มันต้องขึ้นสิ มั่วละ กูมั่วละ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ได้วะ เราพลาดตรงไหนไปเหรอ อ๋อ กดผิด <laughs> กดผิด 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 เชี่ย กดผิด นึกว่าเหมือนไอ้ปกติ อย่านานนักนะ นี่ได้แล้วเป็นภาษาไทยแล้วเรียบร้อย เริ่มเกม ข้ามบทนำไปเลย มาลองดู แต่ภาคไทยคงจะยังไม่ลงเพราะว่าพื้นที่เหลืออีกแค่นิดเดียวเอง ตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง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  เอาไม่ได้เลย ชื่อก็ชื่อ อ่ะ ชื่อไอ ชื่อฟาร์ม ก็ชื่อ ฟาร์ม ของโปรด เสร็จสิ้น อ๋อ น่าจะได้แล้วนะทีนี้ เมื่อกี้เก้อเลย โอ้ ฮะ ฟางเหรอ ทำไมต้องเป็นฟาง I am มืดตืบนี่เห็นไหมได้แล้วนะ เดี๋ยวมีไก่ What What ฮะ ฮะ โอ้แม่เจ้า เอ็นดูพวกกูมากเลย อัปเดตใหม่แม่เจ้า วิธีการเล่นเกมอย่างหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าตัวเองชอบจริงหรือเปล่า ให้ไปเถื่อนก่อน ถ้าลองเล่นเถื่อนแล้วตัวเองว่า เอ๊ะ มันแปลกๆ มันไม่ใช่ มันไม่โอเคอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องตัดสินใจซื้อ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการ คืนเงิน ขอคืนเงินในการรีฟันนั่นเอง แต่ถ้าใครมั่นใจว่า กูเล่นแน่นอน เอากู สิ่งทุกอย่าง ถ้าว่า เอาทุกสิ่งทุกอย่าง กูเล่น กูมั่นใจ 1,000,000%คมชัด 1,000,000%อันนั้นก็ซื้อเลย ถ้างั้นนะ แต่ถ้าใครยังลังเลใจอยู่ว่า เอ๊ะ ซื้อดีไหมวะ ซื้อดีไหมวะ กำลังชั่งใจคิดอยู่ ก็ ของเถื่อนเป็นตัวเลือกแรก อ่ะ เพราะว่า พอเล่นไปสักพัก สักชั่วโมง 2 ชั่วโมงว่า โอเค มัน โอเค มันเล่นได้ มันโอเค มันสนุก ก็ค่อยตัดสินใจซื้อ อย่าง Stardew เนี่ย ตอนแรกผมก็เล่นของเถื่อนก่อนนะ เห็นเขาว่า มันสนุกอย่างนั้น มันสนุกอย่างนี้ เอ๊ะ มันสนุกยังไงวะ ก็ไปโหลดของเถื่อนมาลองดูก่อน ก็ พอเล่นไปสักพัก ว่ะ มันสนุกว่ะ มันสนุกว่ะ ก็เลยตัดสินใจ จกกระเป๋าตังค์ที่ฟีบอยู่แล้ว ยิ่งฟีบอีก ไม่รู้ว่าจะได้ มีเน็ต ใช้อีกไหมเนี่ย นั่นแหละ โอเค มาดูซิ การพูด นี่ ฉันชื่อเพนนี่ โอเค ก็เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็เม้นไว้ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Discord ของกลุ่มStardew ไว้ให้ หรือถ้าใครอยากได้ภาคไทย เดี๋ยวผมจะไป หาดู คนที่ลงภาษาไทยแบบละเอียดมาให้ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ